สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นในอำเภอคลองลานครับ โดยมีสมาชิกคือ หนึ่ง นายศิลาโพหลวง สอง นายโสพลยาโสภา สาม นายอนุชาวงศา สี่ นายจักริดลินตั้ง ห้า นายอาชิตพลมิตรญาติ หก นางสาววริภาอินทิราช เจ็ด นางสาวอรวรรณผาดวงสาย เราจะหยิบเรื่องวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นมาสามชนเผ่าครับ ชนเผ่าแรกคือชนเผ่าเมี่ยนครับ เมี่ยนได้ย้ายถิ่นฐานมาพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร เพราะการแทรกแซงของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย และการประกาศเขตอุทยานแห่งชาติทับซ้อน พื้นที่ของชาวเขา จึงย้ายจากป่าลงมาพื้นที่ราบ ทำให้ไม่มีพื้นที่ทำกิน จึงต้องปรับตัวโดยการนำอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของตนเอง มาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อจำหน่าย คืองานสร้างสรรค์ของชนเผ่า ในส่วนแรกที่จะนำเสนอคือที่อยู่อาศัย ในหมู่บ้านของชาวเมี่ยน จะนำกระบอกไม้ไผ่ทำมาเป็นรางน้ำเพื่อรองน้ำจากลำธารมาใช้ภายในหมู่บ้าน ชาวเมี่ยนจะปลูกบ้านค่อมดิน ใช้พื้นดินเป็นพื้นบ้าน บ้านมีลักษณะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มุงหลังคาด้วยหญ้าคาหรือใบหวาย ฝาจะทำจากไม้อ่อน ด้วยการนำลิ่มถากให้เรียบ กั้นฝาในแนวตั้ง บางหลังใช้ไม้ไผ่หรือฟางข้าวผสมดิน ก่อเป็นกำแพง ถ้าสมาชิกหลายคนจะแบ่งเป็นห้องๆ หน้าบ้านมีประตูเรียกว่าประตูผี ประตูนี้จะเปิดใช้เมื่อส่งบุตรสาวออกไปแต่งงาน หรือนำลูกสะใภ้เข้าบ้าน และจะใช้เวลายกย้ายศพออกจากบ้าน ตรงกับประตูหน้าจะมีหิ้งผีติดอยู่ข้างฝา เป็นที่สิงสถิตของผีบรรพบุรุษ ในส่วนของงานหัตถกรรม เครื่องเงินของชาวเมี่ยนทำเครื่องเงินเพื่อประดับชุดผู้หญิง อยู่ที่บ้านเขาน้อย หมู่ที่หนึ่ง ตำบลคลองลานพัฒนา อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร เครื่องเงินที่งดงามมาก มีน้ำหนักหลายกิโลกรัม จากการสัมภาษณ์นายขวัญทองเจ้าเสรี นายช่างทำเครื่องเงินของชาวเย้า ขณะนี้เขาไม่ได้ทำเครื่องเงินประดับชุดแต่งกายของสุภาพสตรีชาวเย้าแต่อย่างเดียว แต่เขายังทำส่งออกต่างประเทศอีกด้วย และการแต่งตัวของผู้หญิง ประกอบไปด้วยกางเกงขาก๊วย ซึ่งเต็มไปด้วยลวดลายปักเสื้อคลุมตัวยาวถึงข้อเท้า มีไหมพรมอยู่รอบคอ ผ้าคาดเอวและผ้าโพกหัว ด้วยเหตุนี้ หญิงเมี่ยนจึงอวดลวดลายของตนเอง โดยการรวบปลายเสื้อที่ผ่าด้านข้างทั้งสองมามัดด้านหลัง และใช้ผ้าอีกผืนทำหน้าที่เป็นเข็มขัดทับเสื้อ และกางเกงอีกรอบหนึ่ง และในส่วนของผู้ชายประกอบไปด้วยเสื้อตัวสั้นหลวมคอกลมชิดหน้า ห่ออกอ้อมไปติดกระดุมลูกตุ้มเงินนับสิบเม็ด เป็นแถวทางทางด้านขวา และกางเกงตัดเย็บด้วยผ้าฝ้ายทอมือย้อมครามสีน้ำเงิน และต่อมาชนเผ่าที่สองคือ ชนเผ่าม้ง อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งประกอบไปด้วยสามหมู่บ้าน ได้แก่หมู่บ้านตลาดม้ง หมู่บ้านใหม่ชุมชนไทร และหมู่บ้านป่าคา ชนเผ่าม้งในอำเภอคลองลาน มีการประกอบอาชีพหลักคืออาชีพเกษตรกรรม พืช และเศรษฐกิจสำคัญได้แก่มันสำปะหลัง ข้าว อาชีพรองคือการค้าขาย และมีกลุ่มอาชีพเสริมในหมู่บ้าน เช่น กลุ่มเกษตรพัฒนา กลุ่มปักผ้าชาวเขา กลุ่มตีมีด เป็นต้น และในส่วนของที่อยู่อาศัย โดยจารีตประเพณีของชนเผ่าม้งมักจะสร้างบ้านติดพื้นดิน เพื่อความสะดวกสบายของการประกอบพิธีกรรมต่างๆ ในส่วนของเครื่องแต่งกาย ชนเผ่าม้งมีการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ มีความสวยงามทางลวดลายต่างๆ บนผ้าและแบบของเสื้อผ้า ในอดีตชนเผ่าม้งใช้ผ้าไหมดิบที่ผลิตเองมาปักเป็นลวดลาย ซึ่งชนเผ่าม้งคิดค้นออกแบบเอง มีการปักลวดลายเรียบร้อย จะนำมาแปรรูปเป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่กันในปัจจุบัน และต่อมาชนเผ่าสุดท้าย ชนเผ่าที่สาม ชนเผ่าปกาเกอะญอ หรือเดิมเรียกกันว่าชนเผ่ากะเหรี่ยง เป็นชนเผ่าที่มีการอพยพถิ่นฐานกระจายไปทั่วไทย และส่วนหนึ่งได้มาตั้งถิ่นฐานที่อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ที่อยู่อาศัยลักษณะบ้านของชนเผ่าปกาเกอะญอ จะสร้างแบบมีการยกพื้นสูง มีใต้ถุนบ้าน บ้านจะสร้างด้วยวัสดุที่เป็นไม้ไผ่ จะกั้นด้วยฟากและมุงหลังคาด้วยใบไม้ใบตอง หญ้าคาใบหวาย บนบ้านจะมีชานซึ่งเป็นที่วางกระบอกไม้ไผ่สำหรับการดื่มน้ำ อีกส่วนหนึ่งเป็นที่ทำงาน เช่นการทอผ้า เข้าไปข้างในบ้านจะมีเตาไฟอยู่ตรงกลาง จะมีแคร่แขวนอยู่เหนือเตาไฟ เพื่อวางของ ในส่วนของเครื่องแต่งกาย การแต่งกายของเด็กและหญิงสาวที่ยังไม่มีครอบครัวจะสวมใส่ชุดทรงกระสอบผ้าฝ้ายผืนขาว ทอ ปักด้วยลวดลายให้งดงาม การแต่งกายของผู้ชายยังไม่แต่งงานจะสวมกางเกงขายาวแบบจีน สีดำหรือขาว สวมเสื้อสีแดง ยกดอกเป็นหมู่ แขนสั้น เสื้อยาวครึ่งเข่า บางคนจะสวมเสื้อเชิ้ตสีขาว ด้วยเสื้อชุดสีแดง บางคนจะสวมชุดดำ ก็จบลงแล้วนะครับ กับการนำเสนองานของกลุ่มภูมิปัญญาท้องถิ่นในอำเภอคลองลาน ขอขอบคุณที่รับชมจนจบครับ ขอบคุณครับ